ของงานเพลงจุ๊บแบบเท่ๆยืนมือน้องเขายืนน้องแม่อายและงานเพลงทักษะข้าแม่ขอเรายิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินฮอตโก้โจยมมณี
มาแล้วมาแล้ว เสียงเสียงขอเสียงพี่น้องคนอีสาน
สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี น้องอิงสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี วัดโจสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญ เอฟ ซี น้องอิงนะครับ ครับสวัสดีครับเมื่อคืนนี้น้องอุ๋งอิงนะครับก็ทำการแสดงที่ จังหวัดสระแก้วนะครับอำเภอวัฒนานครนะครับก็เป็นงานของแม่ นายกลำไยนะครับที่ท่านจ้างไว้ ไอ้ห้าปีซ้อนนะครับก็เป็น ไอ้ เมื่อคืนนี้ก็เป็นเป็นปีที่สองนะครับ ก็เช่นเคยนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ก็มาให้การต้อนรับ แบบอะญะเช่นเคยนะครับ ก็ เมื่อคืนนี้น้อง มาด้วยชุดสีโอรสนะครับ สีออกชมพูสีโอรสนะครับก็ดูน่ารักนะครับสำหรับ ไอ้น้องอีนะครับ ฝีมือจาก ไอ้ช่างแต่งหน้าเองจี้นะครับช่างแต่งหน้าน้องอีนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักนะครับ น่ารักสดใสสำหรับน้องอุ๋งอิงเลยนะครับในวันนี้นะครับในเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ น้องแต่งตัวเสร็จออกมาก็ขอพรจากแม่หน่อยนะครับขอพรจากแม่หน่อยและใครๆอีกหลายคนนะครับ แล้วก็มาจุดธูปขอพร ที่รถตู้และขอขอพรย่านะครับ แล้วก็มา ไอขอพรขอกำลังใจจากบรรดา ไอยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะครับที่มาถ่ายทำน้องนะครับทุกๆคนเลยนะครับ ก็ แตะมือขอกำลังใจนะครับแล้วก็ ขาดไปอย่างหนึ่งคือค่าไอ ภาพ ภาพที่ พ่อกรรชัยกอดน้องแล้วก็ให้ กำลังใจ ไอ้น้องอุ๋งอิงนะครับก็ไม่ได้เห็นหลายวันแล้วนะครับแต่ผมก็จะเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ชมนะครับเป็นภาพเก่าๆที่ น้องอุ๋งอิงกอดพ่อกรรชัยตอนก่อนขึ้นเวทีนะครับก็เป็นภาพน่ารักน่ารัก แล้วก็ จาก เสร็จจากขอพรตรงหน้ารถตู้แล้วก็ไปขอพรกับบอสโจนะครับขอพรกับบอสโจแล้วก็วันนี้พิเศษก็เมนุษย์ก็มานะครับก็ได้ให้พร ให้กำลังใจไปทำงานบนเวทีไปร้องเพลงให้แฟนคลับ เอฟ ซี ที่ รออยู่ นะครับคนเรือนหมื่นเลยนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับ เต็มอะญะทุก พื้นที่นะครับนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ก็มาให้การต้อนรับมา รอขอถ่ายรูปมาขอลายเซ็นนำข้าวของเงินทองมาให้ นะครับอะเนี้ยทุกพื้นที่เลยนะครับ ก็เป็นปรากฏการณ์ที่น้องสร้าง ใหม่ๆ ทุกวันเลยนะครับไปที่ไหนก็สร้างปรากฏการณ์ ทุกที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหนนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ให้การต้อนรับไม่ว่าจะพื้นที่ตรงไหน นะครับ พื้นที่ไม่เคยไปแต่ก็แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ เต็ม นะครับ เต็มพื้นที่ตลอดนะครับ ก็เป็น เด็กหญิงมหัศจรรย์นะครับ สร้าง ในปรากฏการณ์ ไป ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับนะครับ ก็ เป็นอะไรที่ เราๆท่านๆของ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งและก็ของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่มา ไอ้รับชมคอนเสิร์ตทุกวัน นะครับไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหนก็มาชม และมาให้กำลังใจกันทุกวันเลยนะครับ เพลงเก่าเพลงใหม่มาร้องนะครับก็ จะเพราะ แล้วก็เข้าถึงอารมณ์เนื้อเพลง ทุกเพลงเลยนะครับ นะครับเวลาเราฟังก็ ไอ้ซึ้งกินใจนะครับบางครั้งแทบน้ำตาไหลเลยนะครับนะครับ หยิบเอาเพลงมาก็มีแต่เพลงเพราะๆทั้งนั้นเลยนะครับ นะครับ ก็ ก็เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ก็เพลงยายเล็มกับเพลงชีวิตเมียเช่านะครับ ก็เป็นที่แบบ ไอ้ โด่งดังใน โซเชียลตอนนี้นะครับ ก็คลิปของเฮียหน่อยที่เอาไป ไอ้ลงใน ในช่องของเฮียหน่อยก็ สองล้านกว่าวิวแล้วนะครับเป็นอะไรที่แบบ ไอ้ น้องสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆอยู่ทุกวันนะครับ เราเห็นทุกวันเห็นปรากฏการณ์ ทุกวันทุกที่นะครับไปที่ไหนก็มีปรากฏการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะคาถาน้องอิงเนี่ยนะครับก็ใช้ได้ ทุกที่เลยนะครับ นะครับ ใช้ได้ทุกที่นะครับไม่ว่าจะไปที่ไหนก็คาถาน้องอิงไปที่ไหนก็คาถาน้องอิงนะครับโอมอุงอิงอุงอิงอุงอิงเพียงโอมอุงอิงอุงอิงเพียงโอมอุงอิงอุงอิงเพียงนะครับ ขอให้ YouTube ผม ได้รับเงินรายได้ไวๆนะครับนะครับเดี๋ยวจะทำอะไรให้น้องอีกนะครับถ้าได้รับรายได้ได้รับพินเนี่ย ได้รับพินแล้วก็ผ่าน การ ส่งพินไปแล้วก็ได้รับรายได้จาก YouTube เนี่ยผมก็จะทำอะไรให้น้องอิงนะครับ ก็ขอพึ่งคาถาน้องอิง นะครับ นะครับ ถ้าสำเร็จผลผมก็จะทำอะไรให้นะครับขอให้ได้ ไอ้พินแล้วก็ได้ รับเงินจาก YouTube นะครับ ก็ขอให้ได้ไวๆนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องจำนาญ เอฟ ซี น้องอิงนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายด้วยเพลง ไอ้หอบฝันมาลังห้านนะครับ แล้วก็มีเพลงไอ้ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะครับ ทิ้งท้ายนะครับก็ เข้าไปชมกันเลยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ศรีสะเกษแดนปราสาทของ หอมกระเทียมดี มีสวนสมเด็จ เขตดงลำดวน หลากล้วนวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี การแสดงโชว์นี้เพื่อตอบแทนแฟนๆพี่น้องชาวศรีสะเกษ ที่ให้ความรักความเมตตากับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในการแสดงโชว์ที่มีชื่อว่า ศรีสะเกษ เพชรบ้านแพง
ละทาน ผู้ฟังเอ้ย โอ้ยหนอคนเมืองที่มีใจกวง ยังห่วงดอกลูกหลานคงความหักให้นานนานให้มันแก่นเอา ทั้งอีสานดอกเหนือใต้ ยกตั้งใจบ่นายแน่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงฝากเบิ่งแยงบ่ลาลาเมื่อมีงานแล้วไปจ้าให้คือเก่าดอกคือหลังเชียร์เอาไว้ให้ดังดังฝากผู้ฟังแน่เด้อเจ้าขอเป็นลูกเป็นเต้ามาเต้าผมพอได้กินผู้น้ำโชยงมานินขอบพระคุณเด้อแฟนเด้อขอบพระคุณเด้อแฟน
มีแววมีแวว เดี๋ยวไปมิกเสียงบนเวทีเลย
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง
ช็อตเด็ดช็อตเด็ดมาแล้ว
มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้า ที่บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้า อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ใหญ่ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล้าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงเพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังร้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
จากวันนั้นมาถึงวันนี้ กับเด็กหญิงคนนี้ครับ ในระยะแปดเดือนเศษๆจากศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง มุ่งสู่สองรางวัลลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยม และรางวัลลูกทุ่งขวัญใจมหาชนจากคมชัดลึกอวอร์ดเสียงปรบมือต้อนรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เด็กตา ดำดำก่อนพูดมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่ พ่อ กับน้องเที่ยงลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังส ให้คนที่พักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มี ใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำเก็บก่อสร้างอยากนำเสียงไทย ความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บ เก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง ความฝัน จมอยู่หลัง เหมือนฟ้า บันดาล มาพันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ ยืนงงหัวหน้าวงและพ่อวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ พอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางด้วยลางสาว บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆที่เรียนร้องเรียนฟ้อนหมอลำคิดว่าลางเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา
ยี่สิบห้าล้านวิวกับซิงเกิลผลงานเพลงนี้ หอบฝันมาหลังหา จากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงฝากไว้กับใจด้วยนะครับ
จมอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาล มาพันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ดีใจ ยืนงงหัวหน้าวงและพ่อวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ พอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลาง ลางสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ เวียนพองเวียนพองของลำเพิ่นว่าลำเทือนี้ เอฟ ซี นำเขา กราบลงทางลงเท้าให้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลังหาน หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง หาน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ถึงดีใจ ห้องยืนงง พ่อหัวหน้าวงหรือพ่อวงหมอลำ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ไปกัน